นั่นไงผู้ชายโบกมือเรียกกู
Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาบุกงานเกษตรแฟร์อีกแล้วจ้า ในรายการหลานจ๋าป้ามาล้าวเอาจริงอาจจะดูแก่ลงและอ้วนขึ้น แต่ความน่ารักยังเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าปีนี้หนุ่มๆจะแซ่บแค่ไหนทั้งคนมาเดินแล้วก็พ่อค้านะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ผู้ชายมาต้อนรับไปแกไม่ได้ตั้งใจป้าสวัสดีค่ะ
ร้านอยู่นี่นะ
โอ้โหไม่ค่อยโปรโมทเลยค่ะ
โปรโมทก่อนโปรโมทก่อน ร้านอยู่นี่ขายต้มหูแหวน
ไหนคะ โอ้โห
อะไรนะ
ไม่เราหน่อยดีเราอยากมีแหวนอ่ะ
ไปเลือกซื้อได้เลย
โอ้โห
ไปเลือกซื้อได้เลย
ไม่บอกให้ให้นะเลือกซื้อให้เลย
เลือกซื้อได้เลยครับโอเค
พ่อค้ากูงงแล้ว
ร้านอยู่ตรงงาม 3บูธ48นะครับบูธสุดท้ายของนิสิตเลยครับ
พ่อค้าน่ารักป่ะคะ น่ารักเอาจริงมาอยากได้แหวนหรืออยากได้พ่อค้ามากกว่ากัน
แหวนสิเขามาซื้อแหวน
เอาอยากได้แหวนหรือพ่อค้ามากกว่ากัน
เขาซื้อต้มหู
เอ้ยโอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กอดแกล้งกอดดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ไปกันต่อค่ะร้านแรกก็แซ่บเรา เจอผู้ชายค่ะเอ้าเฮ้ยคือถ่ายงานกับกูอยู่ป่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะพี่ชุด
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเดินเล่นครับ
อุ้ยพี่ชุ
ไม่ต้อง
ดแก่แล้วนะคะ
ไม่ต้องถามรุ่นใช่ไหม
เราจะไม่คุยเรื่องรุ่น
โอเคครับ
ตอนนี้พี่ชุดมีผลงานอะไรอยู่ไหมคะ
ก็ยังไม่มีครับก็มีเพิ่งจบไปครับก็
ใช่ไหมยังดูย้อนหลังได้ไหม
ใช่ ได้ครับใน
ที่ไหนคะ
LINE TV ครับ ผม
LINE TV ชื่อเรื่อง
My Dream the Series นายในฝันครับ
ฝันไม่เปียกค่ะ
แต่ก็เปียกก็ได้ครับ
มันร้อนไงตอนนี้เหงื่อมันเปียก
มันร้อน
อุ้ยคนนั้นน่ารักจัง ตามมากันค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังชื่ออะไรอ่ะ โจเซฟมาจากที่ไหนเรียนเกษตรเปล่า
มองเทพครับ
มองเทพเหรอคะขอไอจีได้เปล่า
เซฟคู SAFKUNG ครับ
แล้วทำไมถึงมาเดินเกษตรแฟร์อ่ะ
มาถ่ายคลิปเล่นๆครับ
หรอถ่ายคลิปเล่นๆดอกคลิปอะไรอ่ะ
เที่ยวทั่วไป
หรอ น่ารักจังขอกอดได้ปะเฮ้ยโจเซฟกับโจโจ้ ขอบคุณนะบ๊ายบาย ไปต่อค่ะ เฮ้ยน้องคนนั้นน่ารักดีคนนี้น่ารัก
คนไหนคนไหน
สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยค่ะชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ
ชื่อพีมครับ
ชื่อพีม
ชื่อเอเชียครับ
เอเชียและคุณแม็กซึ่งเขาไม่เปิดเผยหน้าตาค่ะเขาคือเกสโนวาขายอะไรกันน่ะ ระหว่างหมูเต๊ะกับเธออะไรอร่อยกว่ากัน
ต้องลองชิมดู
อ้าวงั้นขอชิมพ่อค้าก่อนเลยยื่นมือมาเดี๋ยวจะกัด ง่ามอย่างเงี้ย ร้านอยู่ตรงไหนโปรโมทร้านหน่อยค่ะ
บูธ63ใกล้ตรงข้ามกับสหกรณ์ครับ อร่อยนะครับ
ไปถึงหมูเต๊ะ
อ๋อผม
เฮ้ยไอจี
AASIAPR ครับ PEEMS เอ้ย CHWP เหรอ
คิดหน้าอย่างเงี้ยคิดถึงเราแน่ๆคิดหน้าอย่างเงี้ยคิดถึงเราแน่ๆโอเคขอบคุณนะคะ เราจะพาไปบุกหลังร้านผู้ชาย เต้นเข้าไปแบบแบบแบ็คพิง เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ยั่ว
สวัสดีค่ะ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ที่ร้านอะไรคะ
เราไม่ใช่เหรอ
ที่ร้านอะไรที่ร้านอะไร
หล่อเหลือกินครับ
ฮะ เอาใหม่
เอาใหม่นะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเหลือกินครับ
อยู่ตรงไหนบูธอะไร
อยู่ตรงหน้าสหกรณ์ครับบูธ32ครับ
และ มาแล้วจะเจอฟุกกระบุมถอดเสื้อหรือเปล่า
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ อยากดูนะคะก็ไม่ได้ดูอะ
เช็คของเช็คของก่อน
เดี๋ยวพี่เช็คให้แบบเบา
เนื้อผ้าเป็นไงคะ
ๆดีค่ะเนื้อผ้าก็แพ็คเหมือนเดิมค่ะ
เนื้อผ้าเป็นไงคะ
คล้ายๆเดิมเช่นเดียวกันค่ะสามารถหาดูได้ที่อัลบั้มเก่าของ KUSEXYBOY นะคะโอเคอย่าลืมมาที่ร้าน
ร้านบาร์บีคิวครับ
ชื่อร้านว่า
หล่อเหลือกินครับผม
หล่อเหลือกินนะคะมาเจอฟุกกับบูมได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ ผู้ชายก่อนไปค่ะพี่พวก ไปกันต่อค่ะ
ตอนนี้ไปหาใครคะป้า
ตอนนี้กำลังไปหาน้องเซฟนะคะ คือมาเกษตร แฟร์ก็ต้องมาเจอผู้ชายKUSEXYBOY นะคะ ผู้ชายตั้งอกตั้งใจสุดค่ะโทษนะคะ ผู้ชาย ผู้ชายคะขายได้กี่ร้านแล้วคะ มีผู้ชายมาเพิ่มเนี่ยค่ะ CUQ Boy ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิว เฮ้ยน่า ว่าเป็นอะไรกันมาเนี่ยมาช่วยกันน่ะ เป็นเพื่อนกันแน่ๆดูออกขายได้กี่แก้วแล้วคะเซฟ ไม่ได้นับ คุณเซฟคะต้องมาเจอคุณเซฟได้ที่บูธอะไรคะ
30หน้าสหกรณ์นะครับ
30ราชกรนะคะ มาเจอคุณเซฟได้ แล้วก็จะมีน้องๆคอนเวอร์นะคะ มาวันไหนบ้างคะพี่ก๊อฟ มาทุกวันแต่ต้องเดานะคะ ว่าจะมาเจอใครก็คุณเซฟค่ะ คุณอภินาเซฟค่ะ คุณเซฟคะเกรงกล้ามเลยค่ะ เวลาบีบอะ
บูธที่30นะครับ
ไปขอบคุณค่ะ เอ้ยเจอโอ๊ตอีกแล้วเดี๋ยวจะขอเช็คเสื้อผ้าหน่อย
เจ๊
ฮะ
ช่วงนี้แฟตเยอะ
โอ้ยช่วงนี้แฟตของโอ๊ตอ่ะไม่ค่อยไม่จริงเลยอ่ะ
จริงจริง
โอ้แล้วโอ๊ตไม่ขายอะไรบ้างหรอ
ไม่ขาย
โอ้ยตัวแน่นจังเลยอ่ะ
แน่นสู้คนนี้ไม่ได้อะ
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
อุ้ยชอบอ่ะมีผัวสูงๆอย่างเงี้ย
มา
เหมือนแบบรักกันในดงคนป่ะดูเกาหลีป่ะเออ
แต่คนข้างหลังคือด่าแล้วนะ
ด่าแล้วนะเออ
ด่าแล้วตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้มีผลงานอะไรไหมหรือยังไม่มี
ยังไม่มีเรื่อยๆรอฝึกสอน ดูว่าจะไปโรงเรียนไหนยังไม่รู้เลย
ไปฝึกสอนที่ไหนเฮ้ย feel ครูพละอะมึง
ต้องดูว่า
feel ครูพละอะมึง
จะไปที่ไหนที่ ราบรื่นที่ราบรื่น
ฮะ
ที่ราบรื่น
คืออะไรอ๋อหมายถึงแบบสำเร็จรุ่ร่วง
สำเร็จลุล่วง
โอเคขอบคุณโอ๊ตค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเจอกันนะ สู้ๆครับ โอเคเจ๊เจอกันครับสวัสดีครับ
บาย ปีเนี่ยไม่ได้ถอดเสื้อใครเลย
อะไรนะ
เขามีเมียกันหมดแล้วว่ามึงกูก็ไม่กล้าถอด สวัสดีค่ะ หลานจ๋าป้ามาแล้วของจริงนะคะรู้ว่าป้ามาร้านเนี้ยกับ ในน้ำอะไรหวานกว่ากันน่ะ ตอบเราหน่อย ขอชิมค่ะ จะโดนตีไหมอ่ะถ้าชิมเบดอ่ะ ฮะ เดี๋ยวแล้วคนนี้อ่ะแล้วคนนี้อ่ะ ระหว่างน้ำกับคาริสอันไหนหวานกว่ากัน เฮ้ย กูชิมจริงนะ เขาขอสั่งแบบอันไหนแนะนำขอแก้วหนึ่ง อะไร แต่อยากให้เบสกับคาริสทำด้วยกันได้ปะ หมายถึงทำน้ำหมายถึงทำน้ำอย่าเข้าใจผิด เมื่อไหร่จะถึงตาเราอ่ะเรารอนานแล้วนะ ไม่งั้นเราจะไปรอเธอที่ห้องนะ ร้านนี้มีแต่คนน่ารักนะคะ คือทำยังไงถึงจะได้กอดผู้ชายทุกคนในนั้นน่ะ เราจะเข้าไปได้ไหมอ่ะ คนนี้ก็น่ารัก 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 น่ารักหมดเลยอ่ะ ไม่เบสใหญ่เนาะ ไม่เบสใหญ่เนาะ
ได้ไหม
ไม่เบสใหญ่เนาะ <laughs> น้องไม่เคยใส่ๆเราไม่ควรทำอย่างนี้ บอกเลยว่า
อุ้ยอุ้ยกระตุก
โอ๊ยโอ๊ย พี่เขากระตุกเราก็กระตุกเหมือนกัน เขาเขย่ากันเก่งนะคะที่เนี่ย เขารู้เลยว่ามือเขาคล่อง ดูการหมุนนะคะ ให้ฝากร้านเนี่ยค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ร้านบังเอิญมีนมนะครับ อยู่บูธที่ 42 ครับ
แล้วก็อยู่ตรงไหน อยู่ในโซนนี้สิอยู่ใกล้ๆอะไร
ใกล้ๆตึก สหกรณ์ครับผม ใกล้ๆประตูงามวงศ์สามนะครับ
มากินกันนะคะ แล้วก็กอดค่ะเป็นการกอดขออนุญาตแฟนคลับนะคะ เนี่ยแหละได้เท่านี้แหละพอแล้ว กอดกันบ้างสองคน น่ากลัว
สับปะรดครับผมถ้วยละ39 บาทครับ
โทษนะคะมีไอติมรถวินไหมอะคะ
ต้องไปกินที่ห้องเลย
เฮ้ยผู้ชายบอกว่าไอติมรถวินต้องไปกินที่ห้องอะต้องทำไงดีอะเราทำใส่อันนู้นแต่เขาใส่อันนี้
ใส่เป็นคู่
โปรโมทหน่อย
บูธไอติมฟู้ดไตครับ
ไอติมฟูซายอ่ะโชว์หน่อยขายอะไรบ้าง
ขายปีนี้ก็จะมีรสชาติช็อกโกแลต
อ่า
คุกกี้ครีมเสาวรส
อ่า อ่า
กล้วยแล้วก็ไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ่า
ซึ่งเสาวรสเป็น signature ของปีนี้
บูธอยู่ตรงไหนบ้าง
บูธอยู่ที่โซนนิสิตบูธที่70 แล้วก็มีที่อาคารจักรที่หนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็ร้านแฮปปี้ซีครับ
อ่าแล้วจะเจอวินมาทุกวันอ่ะ
ก็วินอยู่โซนนิสิตทุกวันครับผม
มาเจอวินได้แล้วก็ถ้าอยากชิมรสวินก็ไปที่หอวินนะคะโอเคค่ะขอบคุณวินค่ะ มึงช่วยด้วยคืออยากกินหมูต่ำ
ทำไมอ่ะ
แต่แบบว่าคนเยอะมากร้านผู้ชาย แต่ร้านเนี้ยผู้ชายเขาดีนะแถมทำหมูอร่อยด้วยหมักหมูแกงเก่ง มาค่ะตามมา ร้านผู้ชายขายหมูนะคะ เขาบอกว่ามาละ20เท่านั้นนั่นไงผู้ชายบอกมือเรียกกู สวัสดีค่ะโอ้ยนะคะคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายอะไรอยู่คะอ่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ
หมูน่ากินดีนะคะ เปรมน่ากินไหมคะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ช็อตเมื่อกี้ คะ อย่างเงี้ย
เนี่ยขอบคุณนะครับ
เราไม่เอาแจ่วอะค่ะเอามาแล้ว น่ารักค่ะน่ารัก
ขอบคุณนะครับ
หนูแหละพี่ส้มหนู ก็มากินหมูกันได้ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณ
หน้าเคยูโฟมนะครับผม8
ซึ่งร้านเนี้ยมีเปรมแล้วก็มีเพื่อนๆของเปรมในการสเปซ บอกเลยว่าตอนนี้มีสเปซเขาฟิตหุ่นมาอย่างรุนแรง ต้องเปิดเสื้อแล้วต้องเปิดเสื้อแล้ว
ไม่ใช่เนื้อผ้า
ไม่ใช่
ผ้า
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียวมันอยากรู้มันเดี๋ยวผ้าขาวไหม ผ้าขาวไหมขอดูผ้าขาวไหมผ้าขาวผ้าขาว ผ้ามันขาวอ่ะทั้ง มีน้องผู้ชายหลายคนกำลังปิ้งหมูให้เรากินอยู่หมูนุ่ม แจ่วอร่อย
แจ่วอร่อย
เออดีดีขาวดี น้องชายค่ะน้องชายก็เลยจับกันได้ มากินหมูกันเยอะๆนะคะ เนื้อผ้า ค่อนข้างชัดแล้วเป็นรอนอยู่พอดีค่ะ ฮะรอนผ้า ก็ขอปิด อีกแล้วปิดหลายรอบมา ก็ขอปิดนะคะ vlog น่ารักน่ารักจุ่มจิ๋มจุ่มจิ๋มของเราที่งานเกษตรแฟร์เพียงเท่านี้เนาะปีนี้อาจจะไม่ค่อยเปลื้องผ้าเท่าไหร่น้องไม่เปลื้องป้าเปลื้องเองนะคะ เซ็กซี่มากค่ะก็ใครมางานนะคะก็อย่าลืมแวะมาหาน้องๆ KUSEXYBOY ได้ทุกๆบูธเลยรวมไปถึงน้องๆในมอเกษตรที่มาออกร้านกันด้วยนะคะงานเกษตรแฟร์มีตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 4 กุมภาถูกปะคะ4ป่ะคะ มีถึงวันที่ 4 4อ่ะ
4 หรือ 2
4 หรือ 2 เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วค่ะอ่านข้างล่าง 2 กุมภาใช่ป่ะ ก็บอกเลยว่าผู้ชายก็แซ่บแซ่บจริงๆก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดีกว่า
นี่ไงเขาเอามาปิดแล้ว เฮ้ย